สองซามูเอลบทที่ยี่สิบสอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะครับ เราจะอ่านสลับกันนะครับ ดาวิดถวายถ้อยคำของเพลงบทนี้ แด่พระยาเวห์ในวันที่พระยาเวห์ทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากมือศัตรูทั้งสิ้นของท่าน และจากเงื้อมพระหัตถ์ของซาอูล พระเจ้าแห่งศิลาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เข้าลี้ภัยอยู่ในพระพระองค์ พระองค์ทรงเป็นโล่ เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพเจ้า ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่ง และที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า พระผู้ช่วยของข้าพเจ้า พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดจากความทารุณ อาเมนนะครับ อย่างที่เรา รู้ดีนะครับดาวิดก็ ก็ได้เจออุปสรรคหลายอย่างนะครับ ก่อนที่ได้ดาวิดได้เป็นกษัตริย์ ก็ซาอูลกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลก็ พยายามฆ่า ดาวิดเพราะว่าประชาชนก็ ติดติดตามดาวิดมากขึ้น ก็เลยซาอูลก็อิจฉาแล้วก็ คิดว่าต้องทำลายดาวิด นะครับเพื่อพระราชพระราชองค์ของตัวเองนะครับให้มั่นคง แต่ซาอูลก็สำเร็จแผนการที่ทำลายดาวิดไหมครับ ไม่ได้สำเร็จนะครับเพราะว่า เพราะอะไรครับ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลปกป้องดาวิด ให้พ้นจากแผนการที่ชั่วร้ายของซาอูล นะครับ แล้วเมื่อดาวิดได้เป็นกษัตริย์องค์ที่สองนะครับ แล้วก็ยังมีอุปสรรค ทางอับซาโลมนะครับอับซาโลมเป็น เป็นลูกชายของดาวิดด้วย แต่อับซาโลมก็กบฏ แล้ว พยายามทำลายพระราชบิดาของของท่าน นะครับ แต่แผนแผนการที่ ชั่วร้ายของอับซาโลมก็สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ไม่ได้สำเร็จ เพราะพระยาเวห์ พระเจ้าผู้ทรงพระชนของอิสราเอล ก็ได้ปกป้องชีวิตของดาวิดอย่างปลอดภัย ก็เลยพี่น้องเอ่อขอให้ทุกท่านเห็น ประสบการณ์ ของดาวิด ที่เขามีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ว่าพระเจ้าช่วยเขาอย่างไร พระเจ้าก็นำชีวิตของเขาให้ผ่านปัญหาทุกอย่าง มาอย่างไร แล้วดาวิดก็บอก อย่างนี้นะครับตามที่เราอ่านพระคัมภีร์วันนี้ พระยาเวห์พระเจ้าเป็น ที่ลี้ภัยของข้า เป็นพระเจ้าของข้า นะครับขอให้ ทุกท่านฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ดาวิดกล่าวว่า พระยาเวห์ทรงเป็นศิลาป้อมปราการ และผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า พระเจ้าแห่งศิลาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพเจ้า ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งและที่ลี้ภัย ของข้าพเจ้า พระผู้ช่วยของข้าพเจ้า พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดจากความทารุณ ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และข้าพเจ้ารับการช่วยให้พ้นจากบรรดาศัตรูของข้าพเจ้า ดาวิดก็บอกกับพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย ของข้าพเจ้า พระเจ้าเป็นศิลามั่นคง ของข้าพเจ้าเป็นความรอดของข้าพเจ้า นะครับ พระเจ้า เป็นพระเจ้าของพี่น้องด้วยใช่ไหมครับ พี่น้องต้องมีประสบการณ์ กับพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ แล้ว พระคุณที่พี่น้องได้รับจากพระเจ้านั้น ทำให้วิญญาณของพี่น้องเรียกพระเจ้าเป็นพระเจ้าของข้า พระเจ้าของข้า นะครับ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้านะครับ เราเรียกพระเจ้าเป็นพระบิดา เจ้าของข้า ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย ก็เลยพี่น้องแต่ละคนต้องมีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์พระคัมภีร์ก็บอกว่า คนที่เคาะประตูเราจะเปิดให้ใช่ไหมครับ คนคนคนที่ขอเราจะให้ คนที่หาเขาจะพบ ทุกคนที่แสวงหาพระเจ้าในชีวิตของเขา จะได้พบกับพระเจ้า ผู้ทรงพระชนม์ นะครับ ก็เลยพระเจ้าเปิด ทางกว้างให้พี่น้องทุกท่าน ให้มีประสบการณ์กับพระเจ้า เป็นส่วนตัว ในปัญหาอุปสรรคสถานการณ์กรณีต่างๆของพี่น้อง พระเจ้าพร้อมที่จะพบกับพี่น้อง ปัญหาก็คือ เราไม่แสวงหาพระเจ้า เราไม่ ไม่ค่อยขอเมื่อเราพบปัญหาก็ วุ่นวายกังวลกลัว นะครับ ดาวิดเรียกพระเจ้ายังไงครับ พระเจ้าของข้าพระข้าพเจ้า คอยคอยเรียก พระเจ้าด้วยกันได้ไหมครับ อ่ายังไงครับพระเจ้าของข้าพเจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นใครในชีวิตของท่าน พระเจ้าเป็นใคร แล้วพี่น้องก็เรียกพระเจ้าเป็นพระบิดา ของข้าพเจ้า ในทุกวันทุกเวลาหรือไม่ นะครับ พี่น้องมีประสบการณ์กับพระเจ้าในแต่ละวันหรือไม่ พี่น้องอยู่ในการทรงนำหน้าของพระเจ้าหรือไม่ ถ้า อยู่ในการทรงนำการทรงอวยพระพรการทรงเลี้ยงดูของพระเจ้าเราเรียกพระเจ้า เป็นพระบิดาเจ้าของข้าพเจ้า ด้วยความเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ ฮาเลลูยา พระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อ นั้นเป็นฤทธานุภาพ ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า สำหรับผู้ที่เชื่อพระบุตร แต่สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อ ก็เป็นเรื่องโง่ ความเชื่อไม่มีพลังไม่มีฤทธิ์อำนาจ ในชีวิตของผู้ที่ไม่เชื่อ นะครับ พี่น้องก็เชื่อในพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับ ถ้าเราเป็นผู้ที่เชื่อในพระบุตร เราก็ย่อมมีประสบการณ์กับพระองค์ เป็นส่วนตัว ในกรณีต่างๆที่เราเผชิญ ในชีวิตของเรานะครับ ที่เราเรียกเป็นคำพยานใช่ไหมครับ ที่พระเจ้าช่วยเราอย่างไรสอนเราอะไร นำชีวิตของเราอย่างไร อยู่กับเราอย่างไรพระเจ้าอยู่กับเราอย่างไร พระเจ้าเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ไม่ใช่พระเจ้าของ ของคนอื่น ก็เลยดาวิด ก็ได้ ผ่านปัญหาใหญ่สองอย่างนะครับซาอูลที่ พยายามทำลายดาวิด แล้วก็อับซาโลม ที่พยายามฆ่าดาวิดเหมือนกัน ดาวิดก็ได้ผ่านกรณีที่อันตรายอย่างมาก โดยการทรงนำของพระเจ้าแล้ว บอกว่าพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า พระเจ้าเป็นศิลามั่นคงเป็นความรอดของข้าพเจ้า ผ่านทางประสบการณ์ที่เขา ได้รับ จากพระเจ้า นะครับ พระเจ้าเป็นพระบิดาเจ้าของ ของท่านด้วยใช่ไหมครับ พระเจ้าสอนอะไร พระเจ้านำชีวิตของคุณ ในทุกวันนี้อย่างไร พระเจ้าสอนอะไรเปิดเผยอะไร พระเจ้าเลี้ยงดูชีวิตของพี่น้องอยู่หรือไม่ แล้วพี่น้องจะเรียกพระเจ้า เป็นพระบิดาเจ้าของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า นะครับเคยเคยพบคริสเตียนคนหนึ่งนะครับเขาเป็นผู้ชาย ที่เป็นคริสเตียนนะครับเขาก็แต่งงานกับ ผู้หญิงที่ไม่เชื่อ นะครับ แล้วก็สามีนะครับเขาก็มีความเชื่อที่เข้มแข็ง แล้วก็อธิษฐานเพื่อภรรยาอย่างสม่ำเสมอ นะครับมีปัญหาอะไรก็อธิษฐานกับพระเจ้า ก็เลยภรรยาก็ได้เห็นสามีของของเขาของของ ของเขาอธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็ได้ยินคำอธิษฐานของสามีด้วยว่าสามีเรียกพ่อพ่อ พ่อของ ข้าพเจ้า พ่อของข้า แล้ววันหนึ่งนะครับภรรยาก็ <coughs> เหมือนต้องการใช้เงินก้อนหนึ่งนะครับมีปัญหาก็เลยอยากจะช่วยครอบครัวของเอ่อ ของของเขา นะครับ ก็เลยไป ไปคุยกับสามี แล้วก็ ว่า ช่วยอธิษฐานให้ ให้พ่อตา ให้พ่อตา ช่วย ช่วยเตรียมเงินก้อนหนึ่ง ให้ฉันได้ไหม อย่างนี้ด้วย เพราะว่า ภรรยาก็ได้ยินสามีพูด พูดว่าพ่อของข้าพ่อของข้า ก็เลยภรรยาก็ไม่เชื่อแต่อยากให้สามีอธิษฐานเพื่อเพื่อภรรยานะครับ ก็เลยไปไปบอกว่าขอให้พ่อตาของฉัน ช่วยเงินก้อนหนึ่งให้ฉันได้ไหมอย่างนี้ เข้าใจไหมครับ ก็คือภรรยาเขาก็คิดว่าเป็นคุณเป็นคุณพ่อของพ่ออ่าคุณพ่อของสามีเพราะว่าสามีเรียกเป็นพ่อ ก็เลยภรรยาเขาคิดว่าเป็นพ่อของสามีก็เลย ก็ภรรยาที่ไม่เชื่อก็ต้องเรียกพระเจ้าเป็นพ่อตา พ่อตาถูกต้องใช่ไหมพ่อตา เป็นพ่อของ สามี อย่างนี้ อันนี้เรื่องตลกแต่ไม่มีคนที่หัวเราะ นะครับ ก็ภรรยาเรียกพระเจ้าเป็น พ่อตาของฉัน แต่ไม่ค่อยเรียกพระเจ้าของฉัน ไม่เรียกพระเจ้าของฉัน เรื่องตลกแต่เรื่องที่ น่าเศร้าด้วยนะครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าของพี่น้องเองนะครับ เราไม่ต้องเรียกพระเจ้าเป็นพระเจ้าของดาวิดพระเจ้าของอาจารย์ริวพระเจ้าของพ่อของฉันอย่างนี้แต่เราควรเรียกพระเจ้าเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า เป็นความรอดของข้าพเจ้า ฮาเลลูยา นะครับ ก็ในพระคัมภีร์นะครับกิจการบทที่ บทที่สิบเก้านะครับมีเรื่องหนึ่งนะครับ ผมอยากจะอ่าน ให้พี่น้อง ฟังนะครับ ในกิจการบทที่สิบเก้านะครับบทที่สิบเก้า มีเรื่องบุตรชายเจ็ดคนของเซวา เซวาเป็นปุโรหิตของคนยิวนะครับ ก็เขียนอย่างนี้นะครับ กิจการบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่ง ขณะที่ ข้อบทที่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดนะครับ พระเจ้าทรงทำอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงด้วยมือของเปาโล จนเขานำผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อน ที่ถูกต้องตัวเปาโลไปวางบนตัวของบรรดาคนเจ็บป่วย แล้วโรคก็หายและ ผีร้ายก็ออกจากเขา แต่พวกยิวบางคนที่เที่ยวเป็นหมอผี พยายามใช้พระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า กับพวกที่มีผีเข้าว่า ข้าสั่งเจ้าโดยพระเยซู ผู้ที่เปาโลประกาศนั้น บุตรชายเจ็ดคนของเซวาซึ่งเป็นหัวหน้าปุโรหิตคนหนึ่งของชาวยิวก็ทำอย่างนั้น ผีร้ายจึงพูดกับพวกเขาว่าพระเยซูนั้นข้า ข้าก็คุ้นเคยและเปาโลนั้นข้าก็รู้จักแต่พวกเจ้าเป็นใครกัน แล้วคนที่มี ผีสิงนั้นก็กระโดดใส่คนเหล่านั้น และต่อสู้เอาชนะพวกเขาจนเขาต้องหนีออกจากบ้านนั้น ในสภาพเปลือยกายและบาดเจ็บ นะครับ ก็คือบุตรชายเจ็ดคนของเซวาก็ใช้ พระนามของพระเยซูคริสต์ในการขับในการไล่ผี ออกจากตัวคนนะครับ แต่ผีก็กลัวคำอธิษฐานของพวกเขาไหมครับ ไหมครับ ไม่กลัว ผีก็บอกกับพวกเจ็ดคนนั้นว่ายังไงครับ เรารู้จักชื่อของพระเยซู เรารู้จักเปาโลแต่พวกเจ้าเป็นใคร แล้วผีก็กลับทำลายทั้งเจ็ดคน หมายความว่า บุตรเจ็ดคนของเซวาก็ใช้พระนามของพระเยซูคริสต์ในการอธิษฐานขับไล่ผีออกจากตัวคน แต่ หมายความว่าเขา ใช้นามของพระเยซูเท่านั้น โดยไม่มีความเชื่อ ที่นี้ก็บอกว่า ข้าสั่งเจ้าโดยพระเยซูผู้ที่เปาโลประกาศนั้นไม่ใช่ไม่ค่อยบอกข้าสั่งเจ้าให้ออกจากตัวคนโดยพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า ไม่ค่อยพูดอย่างนี้ แต่พูดว่า สั่งเจ้าให้ออกจากตัวคนโดยพระเยซูผู้ที่เปาโลคนนั้นประกาศไว้ เข้าใจไหมครับ พระเยซูต้องเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของบุตรชายเจ็ดคนของเสวาคนนั้น ถึงจะมีฤทธิ์อำนาจที่จะขับไล่พวกผีให้ออกจากตัวคน พี่น้องก็เหมือนกันนะครับ เมื่อพี่น้องใช้พระนามของพระเยซูคริสต์ในการอธิษฐานในการทำฤทธิ์อำนาจในการทำสงครามไฟวิญญาณ พี่น้องก็ต้องใช้ ความเชื่อ ที่สุดใจสุดกำลังในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถึงจะมีฤทธิ์อำนาจ ที่ช่วยชีวิตของ ของพี่น้อง ของเพื่อนของครอบครัวได้ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับก็คือ อธิษฐานในพระนามของพระเยซู ผู้ที่อาจารย์นิวสอนวันนี้ แต่ฉันยังไม่เชื่อมั่นใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยอย่างไม่ใช่อย่างนี้ จงใช้พระนามของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน พระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพี่น้องไหมครับ ที่จริงคำว่า ศรัทธามากกว่าความเชื่อ ศรัทธาที่เรามอบ ตัวของเราไว้ในพระเยซูคริสต์อย่าง เต็มที่เต็มขนาด เชื่อวางใจ ไม่ใช่ความเชื่อที่เป็นคำพูดหรือความคิดของเราเท่านั้น นะครับเป็นศรัทธาที่เรามอบตัวเราไว้ในพระเยซูคริสต์เจ้าความคิดของเราการกระทำของเราทุกสิ่งทุกอย่างของเราไว้ในพระเยซูคริสต์ ที่เราเรียกเป็นศรัทธาอันนี้ดีกว่า เราต้องมีศรัทธาในพระเยซูคริสต์เจ้า ถึงจะมีฤทธิ์อำนาจที่ช่วยจริงๆในการอธิษฐานของเรา ฮาเลลูยา พระเจ้าเป็นพระเจ้า ของพี่น้อง พระเจ้าเป็นพระเจ้าของข้า ข้าพเจ้า เราไม่ต้องเรียกพระเจ้าเป็น พระเจ้าของพ่อตาพ่อของเรา นะครับ ใน ในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบนะครับมีข้อ พระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ที่พระเยซูคริสต์สอน พวกสาวก และให้เราทุกคน ด้วยนะครับก็คือ ก็พระเยซูบอกอย่างนี้นะครับ เราเป็นประตูในข้อที่สิบในบทที่สิบข้อที่เก้า และข้อที่สิบนะครับในพระธรรมยอห์นเราเป็นประตู ถ้าใครเข้าไปทางเราคนนั้นจะรอด เขาจะเข้าออก แล้วก็จะพบอาหาร ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลัก ฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้ จะได้ อย่างครบบริบูรณ์ ก็พระเจ้าปรารถนาให้พี่น้องมีชีวิต ชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วพระเจ้ายังปรารถนาให้พี่น้องมีชีวิตที่บริบูรณ์ ในไร่นาของ ในทุ่งนาของพระเจ้า ชีวิต และชีวิตที่บริบูรณ์ พี่น้องก็เชื่อในพระเยซูคริสต์ พี่น้องก็ได้ได้รับชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพี่น้องต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นผู้ไถ่บาปและองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็เริ่มชีวิตใหม่ แล้วสิ่งที่พระเจ้ายังปรารถนาในชีวิตของพี่น้องนั้นก็คือความบริบูรณ์ในชีวิตนั้น ในชีวิตนั้นก็คือที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมออย่างเต็มล้นอย่างสมบูรณ์ ในชีวิตส่วนตัว นะครับ ไม่ใช่ชีวิตใหม่ที่เราเริ่มแล้วไม่มี อิทธิพลอะไร ที่ไม่เกิดผลอะไรมาก พระเจ้ามอบชีวิตใหม่แก่พี่น้อง แล้วพระเจ้ายังปรารถนาชีวิตที่บริบูรณ์ในชีวิตของลูกของพระเจ้า ฮาเลลูยา เหมือนเราถ้า เอ่อเราแต่งงานก็มีลูกใช่ไหมมีลูก แล้วก็มันมีลูกแล้ว จบไม่ใช่แล้วก็มีลูก แล้วก็ เลี้ยงลูกด้วยความหวัง ที่ดี ให้ลูกมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ให้ลูกมีชีวิตที่ที่สมบูรณ์ ใน ทุกด้านอย่างนี้ อันนี้เป็นใจของพ่อแม่ทุกคนใช่ไหมครับ เหมือนกัน พระเจ้ามอบชีวิตใหม่แก่พี่น้อง แล้วพระเจ้าทรงเลี้ยงดู ด้วยความปรารถนาที่ดี ให้พี่น้องทุกคนมีชีวิตที่บริบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เจ้า ชีวิตที่บริบูรณ์ก็คือชีวิตที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ในชีวิตของพี่น้องเอง ทำไมเราได้ชีวิตใหม่แล้วไม่แสวงหาพระเจ้า เมื่อเรามีปัญหาอะไร เราก็ไม่ ค่อยมีประสบการณ์กับพระเจ้าเพราะเรา ไม่ เคาะประตู ขอให้พี่น้องจำนะครับว่า พระเยซูบอกว่าคนที่เคาะประตูเราจะเปิดให้ คนที่ขอเราจะให้ คนที่ อะไรนะ คนที่หาเขาจะพบ นะครับ หมายความว่า พระเยซูคริสต์พร้อมแล้ว ที่จะช่วยพี่น้อง ให้พี่น้องมีประสบการณ์กับพระองค์อย่างสมบูรณ์ ฝ่ายพระเจ้ามีความพร้อมเรียบร้อย นะครับ พระเจ้ามอบชีวิตใหม่แก่พี่น้องทุกคน อาเมน และพระเจ้าปรารถนาชีวิตที่บริบูรณ์ ที่มีประสบการณ์ที่ดีกับพระเจ้า และพี่น้องจะเรียกพระเจ้า เป็นพระเจ้าของข้า เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า เป็นความรอดของข้าพเจ้า อย่างดาวิดพูดอย่างนั้น วันนี้ที่เราอ่านด้วยกัน ขอให้ทำอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ พระเจ้า เป็นพระเจ้าของข้า เป็นที่ลี้ภัย ของข้า เป็นความรอด ของข้า อาเมน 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 พระเจ้าเป็นพระเจ้าของพี่น้อง นะครับ ผมเมื่อผมนึกถึง ชีวิตที่ผ่านมานะครับ ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ผม มาเป็นมิชชันนารีในประเทศไทย เพราะว่า ผมเคยแบ่งปันกับพี่น้อง ตอนที่รับใช้อยู่ที่เกาหลี นะครับ ตอนที่เชื่อพระเยซูคริสต์มีความชื่นชมยินดี นะครับแต่เมื่อผม รับใช้เต็มเวลาที่โบสถ์ ก็รู้สึกไม่มีความสุข แล้วอะไรนะที่ เป็นเหมือนเหมือนอาชีพประจำที่ผมต้องทำอย่างนี้ นะครับ หมายความว่าที่เกาหลีผมก็เริ่มชีวิตใหม่ แต่ไม่เข้าใจชีวิตที่บริบูรณ์ ชีวิตที่บริบูรณ์ ผมขอบคุณพระเจ้าที่ผมเริ่มชีวิตใหม่ โดยความรักของพระเยซูคริสต์ ผมขอบคุณพระเจ้ามาก นะครับแต่ในการใช้ชีวิต ก็มีความสุขน้อยลง แล้ว ไม่เข้าใจ ชีวิตที่บริบูรณ์คืออะไร นะครับ แต่ผมก็ได้ สัมผัสชีวิตที่บริบูรณ์คือ คืออะไร เมื่อผม ถวายตัวเป็นมิชชันนารี เมื่อผมมาที่เมืองไทยเป็นมิชชันนารีทั้งครอบครัว ผมก็เริ่มเข้าใจมากขึ้น แล้วถวายตัวอย่างเต็มใจมากขึ้น เริ่มมีความชื่นชมยินดี นะครับ ในองค์พระเยซูคริสต์ และมี ประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นส่วนตัวมากขึ้น ตอนนี้ไม่ไม่ไม่คิดเลยนะครับว่า งานมิชชันนารีงานรับใช้เป็นเป็นเป็นอาชีพประจำที่ผมต้องทำอย่างนี้ แต่เป็นเครื่องบูชาที่ผมถวายด้วยความเต็มใจของข้าพเจ้าแด่พระองค์ ที่ผมทำด้วยความสมัครใจด้วยความชื่นชมยินดีจริงๆ ผมมีความชื่นชมยินดีในการรับใช้พระเจ้า ก็เลยรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ ที่ ผม รับใช้เป็นมิชชันนารีในประเทศไทยก็เลยขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ประเทศไทยด้วย ที่พระเจ้าใช้อวยพระพรชีวิตของผมด้วย ก็เลยอยากจะถวายเพื่อคนไทย อยากจะถวายตัวเพื่อประเทศไทย ให้คนไทยรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้า ให้รับชีวิตใหม่และชีวิตที่บริบูรณ์ เป็นเป้าหมายการรับใช้ของข้าพเจ้า นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับประเทศเกาหลีที่ผมได้รู้จักพระเยซูคริสต์ ได้ชีวิตใหม่แต่ขอบคุณสำหรับประเทศไทยที่ผมได้เข้าใจชีวิตที่บริบูรณ์คืออะไร ชีวิตที่บริบูรณ์มากขึ้นถวายตัวด้วยความเต็มใจมากขึ้น รู้สึกขอบคุณพระเจ้า ในชีวิตของพี่น้อง เช่นเดียวกันนะครับ พระเจ้ามอบชีวิตใหม่ นะครับพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้า ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องเติบโต จนได้มีชีวิตที่บริบูรณ์ ที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นส่วนตัวมากขึ้น พระเจ้าพร้อมแล้ว ที่จะช่วยเรื่องนี้ แล้วพี่น้องจะเรียกพระเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดี อย่างยิ่งใหญ่อย่างเหลือล้น ว่าพระเจ้าเป็น พระเจ้าของ ข้าพเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้า อันนี้เป็นความหมายที่ลึกซึ้ง พระเจ้าของข้าพเจ้า ไม่ใช่คำพูดอย่างเดียว เป็นความที่ยิ่งใหญ่ ที่เราเรียกพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเรา เป็นพระคุณที่ใหญ่มาก ที่โลกนี้ไม่สามารถให้พี่น้องได้ นะครับ ขอให้พี่น้องเรียกพระเจ้า เป็นพระเจ้าของตัวเอง อย่างดาวิดเรียกอย่างนั้น นะครับ มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้น นะครับในทุกกรณี นะครับความเชื่อนั้น ต้องเป็นศรัทธา ที่มอบตัวของพี่น้องไว้ในพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ใช่ความเชื่อที่เป็นการการพูดหรือความคิดเท่านั้น เป็นเรื่องชีวิตที่เรามอบ ไว้ในพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ